นี่คนเฝ้ารถเขารับประกันฟรี
รับประกัน
ว่าไม่มีหาย
ไม่มีหายไม่มีเป็นอะไรทั้งสิ้นผมรับผิดชอบ
<laughs> รับผิดชอบด้วย
ได้
นี่คือแผนที่นะฮะ น้ำตก
นั่ง
ตามสบายเลย
อันนี้ถ้าเราจะไปส่วนหมีเราต้องเดินลงทางนี้แล้วเดี๋ยวเราก็
อยู ซื้อตั๋วได้วันหนึ่งนี้อยู่ได้ 1 วัน
ค่อยไปขึ้นไปถึงน้ำตกแล้ว ลงทางนี้
แล้วน้ำตก
เดินมานิดเดียวนะฮะ ก็ถึงสวนหมีแล้ว โอ้หมีเยอะด้วยหลายตัว ไอ้นี่เลย
ฟาร์มเลี้ยงหมี ดูกล้วยมันอ้วนๆอ่ะอ้วนกว่าเราอีก ฮัลโหล
อ๋อเขาเอากล้วยไปวางตามที่ต่างๆแล้วมันก็ไปเดินกิน
โอ้หมีมันอ้วนจริงๆเนาะ เพราะอากาศป่ะมันก็เลยขนหนา
ดูสิมันปีนขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ย
โอ้ยกินกล้วย
<laughs>
มันหิวมันก็ไปหาตามนู่นตามนี่ มันก็คงรู้ว่าพวกนี้เอาไปเก็บไว้ตามซอกใช่ป่ะเห็นป่ะ <laughs> กินใหญ่เลย
ป่าร่มรื่นดี
บ่อที่หนึ่งใช่ไหม
ฮะบ่อที่หนึ่ง
เมื่อก่อนเป็นสะพานไม้มันก็เป็นทางออก
มันอันตรายคนตกคนอาจจะตกไปเยอะ
ปูนไงแต่ว่าน้ำสีนี้ไง
มันมีพวกกำมะถันเยอะ พวกกำมะถันเยอะ นี่อันนี้บ่อสาม อันนี้ไม่รู้บ่อสองหรือบ่อสาม
กระโดด
ฮะ อะไรนะ
กระโดดอยู่ ลงไปหลายคน
อันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำนะอันนี้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะสำหรับคนที่จะลงไปเล่นน้ำแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นี่ แต่ละบ่อจะมีที่เปลี่ยนให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้านะลงไปเล่นน้ำ
โหจริง
อะไรนะ
จริงจังน้ำ
น้ำตกกวางสี หรือตากกวางสีเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติซึ่งมีชื่อเสียงที่สุด
อันนี้ครับบ่อที่สี่
ของหลวงพระบาง
มีกังหันน้ำ
น้ำตกแห่งนี้อยู่นอกตัวเมืองหลวงพระบางไปทางทิศตะวัน
รู้สึกจะเสียแล้วมั้ง
ตกเฉียงใต้ประมาณ
อันเนี้ย มีกังหันอยู่ข้างล่าง
30 กิโลเมตร ชื่อน้ำตก กวางสีหมายถึงกวางหนุ่มที่เขาเพิ่ง เริ่มงอก
น้ำตกสูงมาก
ภาษาไทยเรียกว่ากวางซีหรือ
ไหล
กวาง
ลงมา
เขาซี น้ำตกกวางสีเป็นน้ำตกหินปูนสายน้ำทิ้งตัวจากหน้าผาสูงกว่า70 เมตร สู่แหล่งน้ำกว้างเบื้องล่างทำให้เกิดละอองฝอยของไอน้ำพุ่งกระจายทั่วบริเวณโดยบริเวณด้านล่างน้ำตกจะมีสะพานและเส้นทางให้เดินใน ชุมชนต่างๆตลอดจนมีที่นั่งให้ชมทิวทัศน์และพักผ่อนหย่อนใจ น้ำตกกวางสีมีน้ำไหลตลอดปีอากาศเย็นสบายแต่ช่วงที่สวยที่สุดคือปลายฝนต้นหนาว เพราะน้ำจะใสป่าจะเขียวอนุญาตให้เล่นน้ำได้เป็นจุด ต่างๆมากมายแถมมีที่ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกด้วย
ไปทางนู้นเดินจากทางนี้ไป
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากใกล้ชิดน้ำตกก็มีทางเดินด้านข้างให้
88 เมตร ขึ้นไป ทางค่อนข้างชันนะครับ
เลาะไปยัง
มันจะขึ้นหรือเปล่าไม่ขึ้นก็ลงแค่นั้นเอง
ชั้นบนซึ่งควรระมัดระวังในการเดินทางเพราะ
ครับค่อยๆคลานขึ้นมาครับ
จะ เป็นเส้นทางที่ลื่นชัน
บอกให้ช่วยถือถุงก็ไม่ให้
น้ำตกกวางสีอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติภายใต้การดูแล
ถือนะผู้ช่วยนะ จะถือเอง ก็เดินมาทางนี้นะ
จากเจ้าหน้าที่กระทรวง
มาถึง
กสิกรรมและป่าไม้การไปเที่ยวน้ำตกจะต้องผ่านด่านซึ่งปิดเวลา
ต้นน้ำ ของน้ำตกกวางสี
15 นาฬิกานักท่องเที่ยวจึงควร ไปถึงก่อน
เนี่ย
เวลาน้ำตกกวางสีมักมีชาวหลวงพระบางนิยมไปเที่ยวกันโดยเฉพาะ
ต้นน้ำของน้ำตกกวางสี มาทางนี้ไม่ควรจะขึ้นมาเพราะว่ามันโหดมาก
ในยามมีงานบุญหรือเทศกาล
<laughs> โหดมากต้นน้ำนะฮะของที่นี่ ของน้ำตกกวางสี เราขึ้นมาถึงต้นน้ำเลย นะนี่ฮะ แล้วน้ำตกก็จะไหลลงไปตรงหน้าผานี้ น้ำตกมันจะไหล ลงไปตามหน้าผานี้เลย จุดนี้นะฮะ จะเห็นน้ำตกลงไปสวยมาก ตรงนี้ จะให้สวยกว่านี้คือไปยืนตรงนั้นแล้วก็ถ่าย
ตรงนี้เขาเรียกว่าตราดไม่ใช่ กวางสีกวางสีคือร่องต้นน้ำข้างใน
อ๋อ
เป็นน้ำที่ไหลออกมาจากถ้ำ เขาเรียกกวางสี
ตอนนี้เราจะลงอีกทางนะครับตะกี้นี้เราขึ้นมาทางลำบากตอนนี้เราจะไปทางที่สบายหน่อยลงไปทางสบายหน่อย อันนี้หน้าผานี้จะไม่ชันลาดลงไปเลยมันจะค่อยๆนั่น ต้นไม้ต้นนี้ยังไดโนเสาร์
ไหนว่าไดโนเสาร์
เนี่ย
อ๋อ imagine ไม่เป็นไดโนเสาร์
ทางนี้ไป อันนี้ไปต้นน้ำจริงๆเลยคือถ้ำกวางสี
สปริงนี่น้ำร้อนเหรอวะ
มีวัดมีอะไรเลย ตอนนี้เรากำลังจะไป ต้นน้ำนะครับตาดกวางสีไปถ้ำตาดกวางสี ที่เป็นต้นน้ำ ที่เป็นต้นน้ำมีสะพานขาดด้วย มีการปลูกผักในน้ำ
ดวงฉายให้ที เนี่ยเขาเดินมาแล้ว
ก็เจอชาวบ้านเขาชวนมากินข้าวบ้านเขา เดินเข้ามา ตั้งไกลแล้ว
เดินมา
ถือมีดอีกต่างหาก
สะพานนะเข้าสะพานเขาจะกลับมาเดิน
อ๋อตรงนี้มีน้ำตกอีกบ่อนึง
โอ้เดิน
อ๋อเขาพาฝรั่งมากินข้าว นี่เขาชวนมากินข้าวปิ้งหมูกลางน้ำตกอย่างนี้เลย
เฮียขายตอนเนี้ย
ปิ้งหมู
นี่เนื้อหมูสองอันเลยเหรอนี่เนื้อมั้ง เนื้อใช่ไหม
เนื้อหรือหมู
อันนี้เนื้อแต่อันนี้หมู
รู้ได้ไง
ดำขนาด
อาจจะเมื่อทั้งคู่ก็ได้ รอไม่ไหวแม่ค้าบอกเป็นชั่วโมงกลับดีกว่า
หันมาหน่อยถ่ายวิดีโอ
ครับ นี่ไง กิโลนึงนี่เดินกันเป็น นานเชียวถึงแล้ว
แต่ยังไม่เห็นถ้ำ
โอ้โหต้องขึ้นไปอีกเหรอ
นี่
ไหน
พระนี่
ตรงพระนี่เหรอ อ๋อถ้ำอยู่ตรงพระนี่ฮะเหรอ
ใบเดียวพอ
ฉีกใบเดียวพอ
คิดแค่ใบเดียวพอเพราะว่าจะได้รู้ว่ามันเขียนราคาป่ะ
มีไฟฉายให้ด้วย
อ๋อมีโอเค
ถ้ำกวางสีละ ถ้ำกวางสี
ส้มโอป้าดูส้มโอเด็ก หันกลับไปดูส้มโอดิ
ปากถ้ำทางเข้าถ้ำนี่เป็นงูนะ
พญางู
สลักเป็นพยานงู เขาเรียกถ้ำพระฤาษี เพราะไม่มีคนอธิบาย
ไม่มันเขายังไม่ได้ทำอะไรไงเนี่ย เป็นรูปป้าดูนะ
ไม่มีอะไรไม่สวยเท่าไหร่ โอเค
ไปเหอะมีตั้งสองช่องเดี๋ยวเราไป
เอ้ยมีพระอยู่เหรอ
ไม่มียกไปตั้งลึกอะสิ
นี่ไง ใช่ป่ะ
มีพระอยู่ตรงกลาง
จะเข้าไปไหม
อ่ะเข้าไปในนิดเดียวเอง
ระวังหัวนะระวังหัว
จ้ะ
ส่องไฟให้ด้วย เขาเก็บมาแล้วไหมเนี่ย
เอาไม้เฟี้ยงให้มันหล่นคุณสีฟ้า
โอ้
But it's really wet now. Oh shit. Oh man, this is. I start to feel cold.
ซอกหินหรือกลางแม่น้ำ ที่มันพุ่งขึ้นมา
กลางน้ำกลางน้ำ
กลางน้ำเหรออ๋อถ้าน้ำมันเยอะ มันถึงจะพุ่ง
ครับ
ถ้าน้ำน้อยมันไม่พุ่ง
ออกที่นี่ลงไปที่น้ำตก
อันนี้คือ
เห็นละเมื่อกี้มาจากทางนู้น
ปาก ต้นน้ำเลย
ต้นน้ำ
น้ำนี่เกิดจากในนี้เลยใช่ไหมในถ้ำนี้เลยนะ
ในถ้ำ
มาจากตรงไหนก็ไม่รู้
มาจากตรงไหนไม่รู้แต่มันออกมาจากตรงนี้เลย
รู้แต่ว่ามันมาทางนี้
ออกจากตีนภูนี้
เช่ารถ <laughs> เช่ารถกลับขี้เกียจเดินแล้ว ให้เหมารถมา300
อ่า
ทางเล็กอย่างนี้เลยครับ
ทางมันไม่ดีแล้วเนาะ
เนี่ยมองมาถึงถนนใหญ่เลย
ส่วนบริเวณด้านหน้าทางเข้านักท่องเที่ยวจะพบร้านอาหารตามสั่ง
ผัดกะเพรานะฮะเขาไปเด็ดข้างทางเลย
ร้านอาหารประเภทปิ้งปลาปิ้งไก่ส้มตำและเหล้าเบียร์ให้บริการอยู่หลายร้านนอกจากนี้ยังมีร้าน
สั่งกะเพราก็ไปเด็ดกะเพราข้างทางเลย ผักกะเพราไปเก็บมา
ขายของที่ระลึกให้เลือกซื้อกลับไปส่วนใหญ่จะเป็นของใช้ที่ทำมาจากไม้ไผ่หลายชนิด
ส่วนในแล้วก็ใส่บรอกโคลีด้วยใส่บรอกโคลีด้วย ส้มตำลาว
ไม่ตำลาว
แต่ไม่บอกเขาว่าไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ใส่ปลาร้า
แต่ว่ามันลืมล้างโคกเลยมีกลิ่นปลาร้า พร้อมจะลุยต่อ นี่รถมอเตอร์ไซค์ที่เรานั่งมา แวะร้าน ขายผ้าทอนะฮะ
เขาตั้มมันอันนี้เขาได้จก
อ๋อใช้เวลานาน
เขาได้จก สร้าง
เออ แสนกีบมันตกเท่าไหร่วะ
จะมาซื้อผ้าสิ้น ตัวนี้
อ๋อเอ้ยหน้ามันเล็กกว่านี้หรือนี่หน้ากว้างกว่า
กว้างว่า
นี่
อ๋อ
<laughs>
พื้นเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้200,000
ถ้วยลาวจะแพง
200,000กับ1,000แพงจัง
มันแพงตรงทอเองนี่แหละ แถวนี้จะเป็นหมู่บ้าน ทำทอผ้าเลยนะ วัดถิ่นแก้วนะฮะ อยู่หน้าวัดเลย วัดถิ่นแก้ว ฮะ เดี๋ยว
ตามเส้นทางสู่น้ำตกกวางสีจะพบกับวิถีชีวิตอันแท้จริงของลาวชนเผ่าในลาวโดยเฉพาะหมู่บ้านลาวเทิงเช่นหมู่บ้าน ท่าแป้น บ้านตากบ้านอู้
ฮะ เป็นหมู่บ้าน พวกอะไรอะหัตถกรรม เป็นพวกค่าพวกกระเป๋า ถัก
4,000 กีบ4,000 กีบเท่าไหร่วะ
สี
Cho nó hai nó ok nè.
อันนี้ผ้ากันเปื้อนเนาะ
มาจากโรงงานหมดเลย
ผ้ากันเปื้อนเนาะ